สาธุเด้อ
ให้มันส่งยังไง
อ๋อ เห็นพอดีเห็นเณรนะครับ เห็นเณรยกขวดน้ำเห็นเณรยกขวดน้ำโบกโบกโบกอยู่นะครับ ก็คิดว่าเขา เณรต้องการน้ำแน่ๆเลยนะครับ ก็เลยพวกเราก็เลยแวะจอดกันนะครับ เอาน้ำให้นะครับผม ก็ จักเพิ่นย่างธุดงค์มาแต่ไสน้อครับ สาธุเด้อ
ไป
สาธุเด้อครับ
อาจารย์มาได้ มื้อนี้มื้อที่ 8 ครับ มาเรื่อย
นะครับ ระหว่างทางสิไป เดินทางไปกทมนะครับ
เป็นยังล่ะขาเป็นยังล่ะ รับพรกันเด้อ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโน
สาธุ สาธุเด้อครับ สาธุ สาธุ